สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมเฮ้ยใครมานี่ ใครมานี่
แม่บัวบานครับแม่บัวบานมา
อันนี้ โอ้เจ๊ไพบูลย์มานะครับอันนี้มาจากไหนครับผม
แต่ซุ้มครับ
มาจากไหนนะ
มาแต่ซุ้มครับ
มาจากซุ้มนะครับขวัญเป็กนะครับผม
ว่าจะเดินเล่นครับ
เดินเล่นบ่
ครับผม
กูดูวันนี้ก็ เอาสมุนไพรมาฝากนะครับผมมาให้เจ๊ไพบูลย์ลองชิมดูนะครับ
เขาเรียกว่าไม้อะไรครับ
เรียกว่าอะไรวะมาเลย ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ต้นโพบ่ ใช่บ่นี่ครับผมนี่จะเป็นใบใหญ่ๆหน่อย โอ้ดูกินดีมากเลยครับ อันนี้เพิ่งเลิกงานบ่ครับนี่
วันนี้ไม่ได้ไปทำงาน
ไม่ได้ทำงานเนาะ อู้ทำไมอ้วนแท้ครับผมดู อุ้ยเขาเสียวครับเสียว ขวานปิ๊กนะครับผม ที่มาในวันนี้ ดูครับวิธีลง อันนี้เข้าใกล้ได้ไหมครับ
เข้าใกล้ได้ครับที่ลงเหรอครับ
เอาลงเอาลงไหนเอาลงเหรอ
ลงตาอะไร
ดูลงขา อ้วนโพด
เลี้ยงดีครับเลี้ยง
เลี้ยงควานนี่เลี้ยงดี เดี๋ยวสัมภาษณ์ควานก่อนครับผม กินข้าวยังครับนี่
กินแล้วครับ
โอ้กินข้าวเร็วแท้
ผมหิวครับ
โอ้หิวอ๋อครับผม แล้วหญ้าช้างนี่มีครบยังครับ
ครบแล้วครับ
อ๋อถ้าไม่พอนี่เอากิ่งไม้ได้นะครับ
ครับผม
ขอนปิกนะครับผม
อร่อยเลย
นี่เป็น
ขนาดกินได้กิ่งไม้ครับ
นี่ผมขึ้นได้ไหมนี่
กินได้ครับผม
มั่นใจบ่
มั่นใจครับ
แน่นอนแน่ใจไหม
แน่ใจครับ
ควานปิกโหขึ้นได้ผมต้องลองขึ้นดูแล้ว ไม่ทำแน่นะ
ไม่ทำครับผม
แม่นบ่ปิกเอาดีๆเลย
เอ้ยจะโกหกทำไม
ผมกลัวนะครับไม่เคยขึ้นเจ๊ไผ่ เอารับประกันไหมนี่
รับประกันครับ
เดี๋ยวนะผมลองเข้าไปใกล้ๆก่อน
รับประกันแค่1%ครับ
อุ้ย อุ้ย <laughs> พูดแบบนี้
หยอกหยอกครับ 100%ครับ
ไหนๆผมลองเข้าไปก่อนไปแบบสัมผัสหน่อยนิดหน่อย ได้แน่นอนไหมเอ้ยไปก่อนเอา
จิ้มได้ครับแต่อย่าหยิกเอานะครับมันจะเจ็บ
เอา
กัดแล้ว
เฮ้ยเอาไป ขอโทษครับผม คือในแถวเยอะ
ได้ครับ ไม่เชื่อก็ขี่ดูครับ ขี่ได้ครับไม่เชื่อดิ
แล้วผมลองขี่ดูนะครับถ่ายเลยถ่ายมาเลย เอา เฮ้ย <laughs> เอาเรื่องครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ คอใหญ่มาก แดดก็แยงตา
ปาจิต
เก่งครับตอนนี้เก่งมาก ไม่มั่นใจครับผมตื่นเต้น อุ้ยเสียวมากเลย FC ครับผมไหนนะเข้ามาใกล้หน่อยครับ
สัมภาษณ์หน่อยครับกลัวไหมครับ
อู้ผมเสียวครับไม่เคยขึ้นคอใหญ่มากเหมือนช้างป่าเลยนะครับ อู้
พ่อใหญ่เท่าพายตูรูไหมครับ
น่าจะไม่ถึงหรอก แต่ก็สูสีนะครับ แต่อู้ หลังนี้เต็มเลย ขึ้นได้แน่ผมคอนเป๊กเอ้ย
เป็นไงครับ
ทำไมผมเสียวเลย
พาแม่ไพบูลย์เดินเล่นหน่อยครับผม
โอ้อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง วัวมาครับไม่เอาอายเขาไม่ได้อายแล้วกลัว
ช้างผมไม่กลัววัวครับผม
โอ้ยังไงเดี๋ยว ขึ้นได้แทบไปเยอะอู้
ไหน
ไม่ได้ลงเหรอ
ลงไหนเห็นไหน
โอ้ อ้าว
อีวันแรกผมก็เตะขาขึ้นเลยจะกลัวเลย
ใช่ป่ะ
ครับผม
อุ้ยผมไม่กล้านะ อ้าว ไม่กินหรอสมุนไพรฮะ
ดูท้องด้วยครับ
ฮะ
ท้องอิ่มแล้วครับ
อ้าว ป๊าด ข้อใหญ่ชิบหายเลย โอ้ดูคอครับผม วันนี้ก็ร้อนแดดหน่อยนะครับ ก็ย้อนไหม
ไม่ย้อนครับ
ไม่ย้อนดูโอเคครับ แต่ น่ากลัว
น่ากลัวตรงไหน
แบบไม่เคยคุ้นชินนะครับไม่เคยคุ้นชินไม่เคยขึ้นนะครับผมอันนี้ครั้งแรกนะครับในชีวิตนี้ หมู่บ้านนี้เคยขึ้นครั้งหนึ่งเทพไฟนี่ เพิ่งขึ้นนี่ครับผม แล้วก็ครั้งแรกที่ถ่ายด้วย โอ้ เป็นตากลัวแท้ อ้าว นี่ ดูโคครับผม ดู
หน้าใหญ่ครับ
หน้าใหญ่มาก นี่อาจจะเสียวๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวทำ
ดูมุมด้านข้างครับผม
เสียวแม่เจ๊ไปครับ อันนี้ทำไม่ทำไม่รู้นะครับแต่ก็แบบไม่เคยขึ้นเนาะ ดู อ้าว เจ้า โอ้ดูกินนะครับผม นี่ตัดมาช่วงเช้าๆฝนก็ตกด้วยฝนหยุดตกเราไปตัดโอ้โหต้นไม้โคตรลื่นเลย FC ครับ คอ อ้วนมากครับผม ซุ้มเขียวนี่เลี้ยงช้างอ้วนทุกตัวเลย อ้าว ไปไง ไหนมาดูข้างบนหน่อย
ดูด้านหลังครับ
นี่ครับผมขึ้นมาแล้ว ดูนะครับ ดูท้องครับผม FC อ๋อ ดูเอาตะขอวางไว้ดูนะครับ ดูความ ความหนาความ กว้างของท้อง ใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้ก็ครั้งแรกดู นี่ครับ บรรยากาศก็ช่วงเย็นๆนะครับ อ้าว <laughs> เสียว ดูคอครับ FC ดูป๊อดคอไป ใหญ่มาก เฮ้ยใจเย็นใจเย็นช้างเข้ามาอุ้ย ด้านล่างไม่กลัวครับแต่ข้างบนนี่ ไม่เหลือ
ยืนสองขาแล้วยืนสองขาแล้ว
โอ้ยยืนสี่ขาก็พอแล้ว ช้างนี้เจ๊ไพนี่มีความสามารถพิเศษนะครับ นี่ยืนสี่ขานะครับ อ๋อดูคอแม่ทับทิมก็ ใหญ่ไม่ถึงขนาดนี้เลยครับ ดู ซุ้มเขียวนี่เลี้ยงอ้วนทุกตัวเลย นี่เดี๋ยวยืนโชว์ นะปะ ดูคอครับ อู้ ใหญ่มาก นี่ก็ ดู ต้นไม้ก็ยังไม่หมดเลย เดินจะเดินแล้วถอย ก่อนเป็กยืนคุมด้านล่าง รู้สึกเป็นไงบ้างก่อนเป็กแบบเสียวๆมีอะไรไหม
ไม่
ไม่รู้สึกอุ้ย
ช้างผมนิสัยดี
ช้างผมนิสัยดีโอ้ย แต่คนข้างบนนี้ ขาแทบสั่นแล้วนะครับ ไม่เคยขึ้น นี่ก็ตะขอในการบังคับนะครับผม ช้างมากบ่ เห็นบ่ อุ้ยควันเป็กดู ปล่อยผมอยู่คนเดียว เกินแล้วนะควันเป็ก ถอย นี่ก็เป็น ยามเย็นๆนะครับผมของหมู่บ้านช้างบ้านกลางของเรานะครับ ก็จะพาช้างเดินเล่น ช่วงเย็นๆนะครับผมนี่ครับ เอ้า เท่มากครับผม <laughs> ดูครับดู <laughs> อาสมยังอึ้งนะครับ อาสมยังอึ้งอุ้ยกล้าขึ้นได้ไง เอ้า คอนเป็กหายไปไหน ถอย คุยคอนเป็กอยู่นู่น ถอยเป็กมาดูช้างหรือเป็กอู้ เป็น โบช้างมา เป็กมาดูช้างหน่อยเร็ว เป็ก เอานาทีระทึก เอาดูแบบนั้นล่ะ เฮ้ย นาทีระทึกเราเจ FC ครับผม เป๊กอยากลงนะครับ มาอยากลงแล้ว บอเป็กอย่า ไม่เอา ไม่ไปครับไม่ ไปมาเป็กอยากลงแล้วโอ้ FC ผมกลัว มาเป็กมานี่อูโบ ขวัญเป็กมานี่ผมกลัว ไม่กล้าขึ้น ตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะครับ ขวัญเป็กไม่ยอมให้ผมลงมาสักที หนีผมนะครับผมโอ้โห
มาถอยมาถอยมา ถอยมา
โอ้ย
ถอยมาบ้าเลย
น่ากลัวมากครับผมขวัญเป็ก ชอบหนีผมอ่ะโอ้
ขึ้นได้ลงก็ได้
ก็คุณหนีผมอ่ะโอ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับครอบครัวพลายทองเพชรของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ